สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ สี่ คิวครึ่งแบบนี้นะครับอ่า สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น หก นะครับก็จะเป็นรถตัก สี่ คิวครึ่งแบบนี้เลยนะครับสภาพบุ้งกี่ก็มาเนียบมากๆเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะรถตัก สี่ คิวครึ่งนะก็แน่นอนนะครับขนาดยางที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมากับยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเจ้ายางเบอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตัก สี่ คิวครึ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ อ่าช่วงแขนนะครับช่วงแขนเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับนี่นะฮะเนื้อเดียวหมดเลยนะครับแขนตรงเตงนะครับอาร์มเนี่ยก็สวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าแล้วก็มียางกันเศษวัสดุมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดีนะครับจะมียางกันเศษวัสดุแบบนี้มาให้นะครับนี่นะฮะ อ่าหลังมุ้งกี่สวยนะคันนี้นะครับ อ่า สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น หก นะครับก็แน่นอนนะครับเป็นรุ่นหกขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วนะครับลูกค้าครับซึ่งเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับนี่นะฮะก็จะเหมือนกับรถยนต์เราแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างเงียบมากๆด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้อยู่นะครับจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็มาสวยแห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะฮะแล้วก็เนี่ยนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยพัดลมของเขาก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าไม่ต้องมานั่งกินกำลังเครื่องยนต์แบบรุ่นเก่าๆแล้วนะครับรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นพัดลมสายนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มแบบนี้แล้วนะครับแยกลูกมาเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่จะเป็นเครื่องยนต์ของ KOMATSU นะครับรหัส หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์มาสวยหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะ สภาพเนื้อตัวเนี่ยมาเนียนสวยทั้งคันเลยนะครับไม่ได้มีรอยสนิมตรงไหนเลยนะครับ อ่าเนื้อตัวสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะฮะในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับผมเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเกียร์ torque แบบนี้นะครับสภาพเกียร์ก็มาแห้งสวยดีเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเจ้าเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่เกียร์ torque เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้มาด้วยนะครับอ่าแต่ว่าเจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะนี่นะครับอ่าสภาพรอบคันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่หน้าบนขับกันต่อเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ช้านะครับไปไปดูกันครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่หน้าบนขับนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับอ่านี่นะสภาพหน้าตาภายในของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะพอนั่งแล้วนะครับ feeling ของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอนโทรลคู่แบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นคอนโทรลคู่นะครับแล้วก็เจ้าระบบเกียร์ออโต้ manual เนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ง่ายด้วยการหมุน volume แค่นี้เลยนะครับ manual นะฮะแล้วก็ออโต้เนี่ยก็จะมีสองระดับนะครับมี auto low auto high นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดเลยนะครับนี่นะฮะก็จะเหมาะมากๆนะครับดีมากๆนะครับระบบนี้นะครับ นี่นะฮะหน้าจอคอนโซลประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเกียร์ที่เขาให้มานะครับก็จะมีเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมลองระบบแบบเออเกียร์ manual ให้ดูก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยมันใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอตั้งหลักนิดนึงนะครับ นี่นะกดเบรกมือปุ๊บ นี่นะครับผมขอตั้งหลักนิดนึงนะครับ อ่าโอเคไปเลยนะครับเริ่มจากเกียร์เดินหน้าเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับอ่า นี่นะครับ นิ่มมากๆนะตัวนี้นะครับเกียร์ใช้งานได้นิ่มมากๆเลยนะครับนี่นะเบรกก็นิ่มเหยียบทีเดียวอยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับเกียร์หนึ่งนะฮะ เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะฮะ เนี่ยนะฮะไวนะครับตัวนี้นะครับเกียร์แรงแล้วก็ทำงานได้ไวดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มมากๆด้วยนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะทำงานได้ไวอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มเลยนะครับสามารถหมุนมือมือเดียวได้แบบว่าชิลๆมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะเกียร์ก็แรงนะครับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับผมก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมี location ที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะละเอียดละเอียดตอนทำงานของเขาเนี่ยแล้วก็เป็นรูปรอบคันเลยนะครับรูปเครื่องรูปหัวเก๋งรูปรอบคันนะครับแบบละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะนี่นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นดีหมดเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ